Lenovo Legion คือชื่อที่หลายคนรู้จักกันจากโน้ตบุ๊กเล่นเกม แต่จริงๆ แล้วก็ยังมีอีกหลาย product ที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ Lenovo Legion Tab Gaming Tablet ที่เล่นเกม Android ได้ลื่นสะใจ และในปี สองพันยี่สิบห้า พวกเขาก็เดินทางมาถึง gen ที่ สาม แล้วเรียบร้อย โดยหลังจากที่ได้ลองต้องบอกว่าน่าประทับใจหลายส่วนเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นชิป Snapdragon เรือธง การออกแบบฟังก์ชัน และก็ฟีเจอร์ภายใน แต่มันจะเป็นยังไงกันบ้าง เล่นเกมจริงแล้วได้ประมาณไหนก็มาดูไปพร้อมกันได้เลยครับ สำหรับ Lenovo Legion Tab Gen สาม เปิดตัวมาในราคา สองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งราคานี้คุณจะได้ชิป Qualcomm Snapdragon แปด Gen สาม นะครับ ตัวเดียวกันกับมือถือเรือธงปี สองพันยี่สิบสี่ จริงๆ แค่นี้ก็น่าสนใจแล้วนะครับ แต่ว่ามันยังมีชุดระบายความร้อนในตัวด้วย เป็น Legion Tab Cold Front Vapor Chamber ดังนั้นเวลาเล่นเกมมันจะจัดการความร้อนดีกว่ามือถือเครื่องเล็กๆ แน่นอนส่วน แรม นะครับก็จะเป็น แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ ความจุ สิบสอง กิกะไบต์ พื้นที่จัดเก็บ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ และแบตเตอรี่ หกพันห้าร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ระบบปฏิบัติการเป็น Android สิบห้า ที่ครอบด้วย Lenovo แซด ยู ไอ สิบเจ็ดจุดศูนย์ ตัวนี้จะมีซอฟต์แวร์ช่วยเรื่องเล่นเกมด้วย และก็มาพร้อม เอ ไอ ของ Google Gemini ฝังในตัวนะครับ อันนี้มีประโยชน์กับการเล่นเกมมาก ไว้เดี๋ยวเราจะมาโชว์ให้ดูกันอีกทีนึงและขึ้นชื่อว่าเป็น Lenovo Legion หน้าจอของเขาก็ต้องเด่นไม่แพ้ใคร ซึ่งรุ่นนี้จะได้เป็นจอ Pure Size ขนาด แปดจุดแปด นิ้ว ความละเอียดหน้าจอ สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันหกร้อย พิกเซล Refresh Rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ ค่าสี เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี ทรี และความสว่างสูงสุด เก้าร้อย nits นะครับ สู้แสงข้างนอกได้กำลังดี ทีนี้มาดูในด้านดีไซน์กันบ้างนะครับ Lenovo Legion Tab Gen สาม มาในไซส์กระทัดรัด ซึ่งถ้าเทียบแล้วก็จะไซส์ใกล้เคียงกับ iPad mini แต่ว่าตัวเครื่องของ Legion เนี่ยจะมีความเพรียวบางและน้ำหนักอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ กรัม ซึ่งก็ไม่เยอะจนเกินไป จับถือมือเดียวได้นานนะครับ แล้วก็ไม่เมื่อยมือเท่าไหร่นัก และที่เราชอบมากก็คือเรื่องงานดีไซน์นี่แหละครับ ไม่ใช่แค่โน้ตบุ๊กที่เขาทำเครื่องสวย แต่แท็บเล็ตก็มาแบบหน้าตาพรีเมียมเลย คือพอเป็นดีไซน์แบบนี้มันจะถูกจริตเรามากนะครับ เพราะเวลาพกไปข้างนอกมันจะยังดูเรียบร้อย ไม่เป็น gaming จนเกินไปนัก และไม่ใช่ความสวยงาม เพราะ experience การใช้งานก็ดีเหมือนกันนะครับ คือถ้าดูรอบๆเฟรมเครื่องจะเห็นว่าเขาจัดวางตำแหน่งลำโพงให้มันเยื้องไปข้างบนด้วย มันจะไม่เวลาที่คุณถือเล่นเกมแนวนอนมือก็จะไม่ไปบังตรงลำโพงนั่นเอง และอีกจุดหนึ่งก็คือพอร์ต ยู เอส บี Type C ครับ เครื่องนี้ไม่ได้มีแค่พอร์ตเดียว แต่เขาให้มา สอง พอร์ตเลย ซึ่งมันจะอยู่คนละด้านกัน การดีไซน์แบบนี้ก็จะทำให้เราชาร์จไปด้วยเล่นไปด้วยถนัดมือมาก คือถ้าจับเครื่องอยู่ด้านไหนก็เสียบชาร์จอีกด้านนะครับ ไม่เกะกะเวลาใช้งาน อีกเรื่องที่ว้าวเหมือนกันนะครับก็คือในกล่องเนี่ยเขาจะมีเคสกับฟิล์มกระจกมาให้เลยนะครับไม่ต้องไปหาซื้อแยก อันนี้ดีมากๆ และเราก็แนะนำให้ใส่เคสไว้เลย เพราะถ้าเกิดว่าคุณถือแค่เครื่องเปล่านะตรงฝาหลังมันจะติดรอยนิ้วมือได้ง่ายมากๆ ในส่วนของการเชื่อมต่อไร้สายก็จะได้เป็น Wi-Fi เจ็ด กับ Bluetooth ห้าจุดสี่ ครบถ้วน รองรับอนาคตยาวๆไปอีกหลายปีเลยครับ เอาล่ะ ทีนี้มาดูในส่วนสำคัญก็คือเรื่องของการเล่นเกมนะครับ เอาจริงๆ ถึงชิป Snapdragon แปด Gen สาม จะไม่ใช่ตัวล่าสุด แต่มันก็แรงแบบเหลือกินเหลือใช้แล้วกับทุกเกมในตอนนี้ ซึ่งระหว่างเล่นเกมตัวเครื่องจะมีเมนูลัดให้ใช้ฟีเจอร์ได้ไวๆด้วยนะครับ ที่น่าสนใจก็จะมีโหมดพลังงาน ซึ่งเราเลือกได้ว่าอยากให้ประหยัดแบตหรือว่าเน้น performance แบบจัดเต็ม มีหน้าต่าง floating display นะครับ เอาไว้บอกสถานะฮาร์ดแวร์ บอก frame rate หรืออุณหภูมิเครื่อง และก็มีฟีเจอร์ bypass charge นะครับ เปิดปิดได้จากตรงนี้ นี่คือตัวช่วยถนอมแบตเวลาเล่นเกมนะครับ ที่ถ้าเกิดว่าคุณเปิดเอาไว้แล้วเสียบอะแดปเตอร์เข้ามา อะแดปเตอร์จะทำหน้าที่จ่ายไฟตรงเข้าเครื่องเลยนะครับ ไม่ไปชาร์จแบตจนทำให้เครื่องร้อนโดยไม่จำเป็น และในการเล่นเกมแรกขอเริ่มกันด้วยนี่เลยครับ กับ Garena Delta Force ซึ่งเป็นเกมเวอร์ชันมือถือ อันนี้เราปรับกราฟิกได้สุดหมดนะครับ แล้วก็เล่นได้นิ่ง ๆ ที่ frame rate หนึ่งร้อยยี่สิบ สูงสุดแล้วเท่าที่เกมจะยอมให้เราปรับได้ ดูจากผลลัพธ์แล้วถือว่าน่าพอใจมากครับ แล้วก็อีกอย่างที่เพิ่งมารู้สึกได้ก็คือพอได้เล่นเกม First Person Shooter ในจอแท็บเล็ตใหญ่ๆเนี่ย มันทำให้เรามี space ในการลากเป้า และจาก feeling ก็รู้สึกว่ายิงได้แม่นกว่าบนมือถืออยู่นิดหนึ่ง อีกส่วนที่น่าสนใจก็คือในการเล่น หนึ่ง แมตช์ที่ความยาวประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ เกมจะกินแบตไปแค่ หกเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ก็ถือว่าสมเหตุสมผลนะครับกับการมีแบต หกพันห้าร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์เอาไว้เล่นเกมได้ยาวๆ หลายชั่วโมง หรืออาจจะเล่นได้ทั้งวันด้วยซ้ำสำหรับเกมที่กินสเปคไม่เยอะนัก มาต่อกันด้วยเกมที่อยู่คู่วงการมานานอย่าง PUBG Mobile นะครับสำหรับเกมนี้ถึงจะเป็นชิปเซตตัวท็อป แต่ก็ยังโดนจำกัด performance เอาไว้อยู่ ถ้าเกิดว่าเราอยากเล่นให้ได้ หกสิบ เฟรม ก็จะต้องปรับ Quality ไว้ที่ระดับ เอช ดี อาร์ เอช ดี เท่านั้น เพราะถ้าเกิดว่าปรับเป็น Ultra เอช ดี อาร์ เนี่ยก็จะโดนลดเพดานลงมาเหลือแค่ สี่สิบ เฟรม ซึ่งไม่ว่าจะปรับยังไงนะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ frame rate มันจะนิ่งมากๆ แล้วอุณหภูมิเครื่องเนี่ยอยู่แค่แถวๆ สามสิบเอ็ด องศาเท่านั้นนะครับ ก็ชัดเจนว่าเล่นเกมนี้ได้ชิลๆ เหลือทรัพยากรไว้ทำอย่างอื่นได้อีกเยอะเลย และต่อมากับเกมปราบเซียนสมาร์ทโฟนทุกเครื่องอย่าง Genshin Impact นะครับ ซึ่งสำหรับ Lenovo Legion Tab Gen สาม เราสามารถปรับสุดได้ทุกอย่าง และเล่นที่ frame rate หกสิบ ได้นิ่ง ๆ แต่แน่นอนว่าความร้อนก็เอาเรื่องเลยทีเดียวนะครับ คือถึงเครื่องจะใหญ่แล้วก็มีพื้นที่ให้ชุดระบายความร้อนได้ทำงานเยอะ แต่ก็ยังรู้สึกร้อนมืออยู่ในระหว่างเล่น และถ้าเกิดว่าใครอยากเดิน quest หรือว่าลงอีเวนต์ยาวๆหลายชั่วโมงก็อาจจะต้องยอมปรับกราฟิกลงมาเพื่อไม่ให้แบตเตอรี่มันหมดไวจนเกินไป โดยรวมนะครับ Lenovo Legion Tab Gen สาม ก็คือแท็บเล็ตที่แรงเกินพอแล้วสำหรับการเล่นมือถือในยุคนี้ ที่สำคัญคือด้วยความเป็นแท็บเล็ตนะครับ มันก็ทำให้การเล่นเกมหลายแนวสนุกขึ้นเยอะเลย เช่นพวกเกมวางแผนหรือเกมแนว rhythm นะครับที่กดโน้ตได้ง่ายขึ้น แล้วก็แม่นขึ้นด้วยบนหน้าจอขนาดใหญ่ แถมลำโพงที่เขาให้มาก็ดังสะใจเอาเรื่องนะครับ เสริมอรรถรสขึ้นไปอีกในตอนเล่นเกม หรือแม้แต่ตอนที่คุณใช้มันดูหนังดูซีรีส์ก็ด้วยเหมือนกัน อีกหนึ่งข้อดีของการเป็นแท็บเล็ต Android ก็คือคุณสามารถลงเกมนอก Play Store ได้ง่ายมากๆนะครับ ใครเป็นคอเกมมือถือญี่ปุ่น ก็จะ get feel ตรงนี้กันดี ซึ่งเราจะบอกว่ามันไม่ใช่แค่นั้นนะครับ เพราะว่าใน Android เวอร์ชันใหม่ก็จะมี เอ ไอ ฝังมาแล้วด้วยเหมือนอย่างในเครื่องนี้ และนี่ก็คือโซลูชันที่ work มากสำหรับการเล่นเกมญี่ปุ่นที่ยังไม่มีซับภาษาอังกฤษนะครับ เพราะว่ามันสามารถกดค้างที่แท็บข้างล่าง แล้วเรียก Gemini ขึ้นมาแปลสิ่งที่อยู่บนหน้าจอได้เลย อย่างอันนี้เราลองให้ดูกับ Gakuen Idol Master นะครับ ก็เอามาใช้แปลได้ทั้งฉากในเนื้อเรื่อง แปลสกิลหรือจะแปลพวกเมนู ยู ไอ ก็จัดว่าแก้ขัดได้ดีทีเดียว และไม่ใช่แค่เรื่องเล่นเกม เพราะในการใช้ทั่วไปมันก็มีฟังก์ชัน Circle to Search นะครับที่มีประโยชน์มากเหมือนกัน ดังนั้นเราว่านี่ก็คือเครื่องมือ productivity ที่จะช่วยลดเวลาทำงานได้เยอะมากๆ ถ้าเข้าใจและใช้มันจนคล่องมือแล้ว และทั้งหมดนี้ก็คือ Lenovo Legion Tab Gen สาม นะครับ แท็บเล็ต Android ที่เรามองว่าเขาใส่ใจออกแบบมาเพื่อคนเล่นเกมมากๆ ทั้งในส่วนภายนอกและระบบภายใน ที่มีทั้งการระบายความร้อน เอ ไอ และซอฟต์แวร์ที่ทำให้ชีวิตสบายขึ้นจริงๆ ย้ำกันอีกรอบนะครับ Lenovo Legion Tab Gen สาม วางขายแล้วในราคา สองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เมื่อดูจากสิ่งที่ได้เราว่าก็สมเหตุสมผล มันเหมาะมากสำหรับคนที่อยากได้แท็บเล็ตแยกมาไว้ใช้เล่นเกม หรือดูสื่อบันเทิงให้เป็นเรื่องเป็นราว และได้จอใหญ่แบบเต็มตา ดังนั้นใครกำลังเลงอยู่ก็หาซื้อกันได้เลยที่ร้านตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศครับ